ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์การทำนาย ดวงชะตาราศีเมษ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงกับท่านมากที่สุด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีเมษที่ท่านคิดที่ท่านลงมือทำค่อนข้างที่จะราบรื่นไร้อุปสรรค สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง โดยชะตาของชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีความสำคัญกับดวงชะตาของชาวราศีเมษยิ่งนัก ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะมีดาวใหญ่โคจรกันเพียงแค่2ดวง แต่ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น พื้นฐานดวงของท่านยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ดี และทิศทางที่ดี ยังถือว่าการเงินการทองในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะดี สำหรับชาวราศีเมษในวันที่ 10 พฤศจิกายนนั้น จะเป็นการย้ายราศีเปลี่ยนแปลงตำแหน่งวันที่ 16 พฤศจิกาจะเป็นดาวอาทิตย์ย้ายราศีเปลี่ยนตำแหน่งเช่นกันค่ะ นั่นก็ถือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงแม้ว่าจะมีดาวใหญ่โคจรกันเพียงแค่2ดวง แต่ดวงชะตาของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะตอบรับเป็นอย่างมาก ชาวราศีเมษดวงชะตาของท่านหากเข้าใกล้ช่วงสิ้นปี หรือเข้าใกล้ในช่วงปีใหม่ ในตอนนี้ถือว่าเป็นรอยต่อของดวงชะตา ชาวราศีเมษในแต่ละปีนั้น ดวงของท่านจะพุ่งแรงในช่วงปลายปี ซึ่งถือว่าตัวท่านนั้น ก็สัมผัสได้ต้องบอกว่าชาวราศีเมษ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ดวงท่านจะดีวันดีคืน การใช้ชีวิต การทำงาน การเงินของท่านจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ต้องแลกมา นั่นก็คือตัวท่านจะต้องเสียเวลา หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะต้องมีการปรับเปลี่ยน การปรับตัวช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง ท่านจะต้องเสียเวลาส่วนใหญ่กับการทำงาน หรือกับการปรับตัว การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานั้น บั้นปลาย สุดท้ายแล้ว ท่านจะภูมิใจ ท่านจะพบเจอกับความสำเร็จทุกอย่างค่ะ จะดีขึ้นอย่างแน่นอน และในช่วงเดือนพฤศจิกายน จะมี3สิ่งที่ถือว่าเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ เป็นสิ่งที่ดี มี3สิ่งเช่นกัน ที่ถือว่าหากเกิดขึ้นมาจะเกิดปัญหากับตัวท่าน ก็ขอให้ท่านหลีกเลี่ยง ขอให้ท่านหาวิธีป้องกัน หาวิธีแก้ไข เพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น สำหรับเรื่องที่ดี3เรื่องแรก ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่าน 1. ชาวราศีเมษ ในเดือนพฤศจิกายน อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงิน อะไรที่เกี่ยวข้องกับการทอง เกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้ รายรับ ค่อนข้างที่จะดีอย่างมาก สำหรับท่านใด ในเรื่องนี้ต้องบอกว่า ชาวราศีเมษ การเงินการทองของท่าน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ต้องถือว่าเป็นเอก ต้องยกให้เป็นที่หนึ่ง การเงิน การทองของท่านนั้น หลั่งไหลเข้าสู่ตัวท่าน ค่อนข้างที่จะราบรื่น ไม่พบเจอกับอุปสรรคมากนัก ถึงแม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้น แต่ท่านนั้นก็สามารถแก้ไขผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน หากตัวท่านนั้น ต้องการที่จะประกาศขายสินค้า บางสิ่งบางอย่าง หรือต้องการที่จะให้เช่าพื้นที่ รวมไปถึงการเซ้งร้านต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านรอคอย เพียงไม่นานก็จะมีกลุ่มคนที่สนใจ บุคคลที่สนใจ เข้ามาตั้งโต๊ะเจรจา ปิดดีลโครงการได้สำเร็จ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ดี แล้วก็จะประสบความสำเร็จอีกช่องทางที่จะทำเงินทำทองให้กับท่าน ชาวราศีเมษ ในตอนนี้ต้องบอกว่าอาชีพเสริม อาชีพพิเศษ ที่ท่านเคยคิดไว้ในครั้งก่อนก็มีโอกาสในเดือนพฤศจิกายน ท่านจะได้สัมผัส ท่านจะได้เอาแบบแผน เอาโปรเจกต์นั้นกลับมาปรับ มีเกณฑ์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จสูงมาก หากท่านตั้งใจ หากท่านมีความเพียรมานะพยายาม ช่วงแรกทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงเอยด้วยดีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลตอบแทนกลับมาหาท่าน และยังคงรวมไปถึงการที่ท่านนั้นยื่นเอกสารเกี่ยวกับธุรกรรมทางด้านการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ท่านกังวล สิ่งที่ท่านนั้นกุ้มใจ ปัญหาเหล่านี้ท่านจะพบเจอและจะสามารถแก้ไขได้ หรือไม่จงบอกชาวราศีเมษว่า ในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นสำหรับท่าน ที่กลัวท่านกังวลนั้นจะไม่ปรากฏให้ท่านพบเจอ รวมไปถึงลายเซ็นของบุคคลสำคัญที่ท่านตามหามานานนั้น ท่านก็พบเจอและได้อย่างง่ายดายก็ถือว่าในตอนนี้ ภาพรวมการเงินการทองของท่านในเดือนพฤศจิกายนนั้น ถือว่าดีอย่างมากค่ะ เรื่องที่2 ชาวราศีเมษ ในเดือนพฤศจิกายน ท่านจะได้คำตอบคำพูด วาจาของท่านนั้นจะเรียกเงิน เรียกทองได้อย่างดี ให้กับตัวท่าน ถือว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ได้รับโอกาสดีๆ ได้รับงานชิ้นโบแดง หรือได้ทำโปรเจกต์พิเศษ ตัวท่านนั้น ถือว่าในตอนนี้คำพูดคำจาจะเปิดทางทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อนข้างที่จะดีอย่างมากค่ะ แต่สำหรับชาวราศีเมษ ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดอยู่บางสิ่งบางอย่าง ท่านต้องหลีกเลี่ยงการพูดจาแบบไม่สุภาพ การพูดคำหยาบ ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่เป็นอัปมงคล ท่านอย่าได้พูด อย่าได้ทำในลักษณะนี้ เพราะจะทำให้คำพูดคำจาของท่านที่ศักดิ์สิทธิ์เสื่อมคลายลง ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ เรื่องที่3 ชาวราศีเมษ ภายในเดือนพฤศจิกายน ท่านจะได้ดวงของคนในครอบครัว ท่านจะได้ดวงของคนรัก เข้ามาเสริม เข้ามาหนุนดวงชะตาของท่าน หากท่านคำปรึกษาเกี่ยวกับครอบครัว มีครอบครัวอยู่เบื้องหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะไปได้สวย บอกเลยว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะรวยยกทีม รวยยกครัว มีเกณฑ์ที่จะรวยกันทั้งครอบครัวสำหรับในตอนนี้ต้องบอกว่าชาวราศีเมษตัวท่านนั้นในตอนนี้พื้นฐานดวงของท่านก็ถือว่าดีลำพังตัวท่านนั้น ดวงก็ถือว่าเป็นดวงคนดวงดีคนหนึ่ง ในตอนนี้ท่านยังคงได้ดวงของคนรัก ดวงของสมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ พี่ป้าน้าอา ลูกและหลาน ดวงของเขาเหล่านั้นในตอนนี้เข้ามาเสริม เข้ามาหนุนดวงชะตาท่านดีนักแล แม้ว่าท่านจะหยิบจะจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด เรื่องของโชคลาภดวงชะตาของท่าน นับจากนี้ไปต้นไป จนถึงสิ้นปี มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ครั้งหนึ่ง แต่โชคใหญ่ของแต่ละคนนั้น ก็แตกต่างกัน ตามบุญ ตามกุศล ที่ท่านเคยสร้างกันมาแต่ในภาพรวม ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ท่านจะได้โชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เลขมงคล จากสมาชิก คนในครอบครัว จากลูกจากหลาน หรือแม้แต่ท่านจะได้เลขมงคลจากวันเกิด เลขมงคลจากวันครบรอบต่างๆ ถือว่าเป็นเลขมงคล ท่านไม่ต้องไปวิ่งหาเลขเด็ดเลขดังที่ไหนเลย ชาวราศีเมษ ท่านจะได้เลขมงคลจากคนรัก คนในครอบครัวของท่าน ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะรวยยกทีม ยกแก๊ง นี่ก็คือ 3 เรื่องดีๆ 3 เรื่องเด่นๆ ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องไฮไลท์ว่ามีเกณฑ์เกิดขึ้นกับท่านสูงมาก เกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เกิดความเป็นสิริมงคลยิ่งนัก เช่นกัน เดือนพฤศจิกายน ชาวราศีเมษก็ต้องระวัง3สิ่ง 3เรื่องราวให้ดี ระวังมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นสูงมาก ขอให้ท่านระมัดระวัง หากท่านหลีกเลี่ยงป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น เชื่อว่าจะไม่มีอะไรมาฉุดรั้งท่านได้ เรื่องที่ชาวราศีเมษภายในเดือนพฤศจิกายน ให้ท่านนั้น ทำบุญให้มากๆ และ เรียกเงินเรียกทอง แต่ในทางกลับกันต้องระวังคำพูดด้วย การพูดที่ไม่คิดนั้นถือว่าเป็นอันตรายกับตัวท่านอย่างมาก จะทำให้เกิดปัญหา พูดจาแรงๆ ใช้คำพูดที่แรงกับคนในครอบครัว ก็ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ดวงชะตาของคนในครอบครัวนั้นเข้ามาเสริม เข้ามาหนุนดวงของท่าน หากท่านพูดจาแรงๆ หรือแม้แต่มีการทะเลาะ มีการโต้เถียง ก็อาจจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นตกได้ ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ ได้คนในครอบครัว อาศัยดวงของคนในครอบครัว ซึ่งถือว่าจะทำให้ดวงชะตาของท่านดี แต่หากท่านใช้คำพูดที่รุนแรง ไม่ว่าท่านจะพบเจออะไรที่ผิดหูผิดตา ท่านเข้าไปต่อว่า ต่อไปตักเตือนในตอนนี้ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะ หากเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถ มองเห็นมองข้ามได้ ก็ขอให้ท่านปล่อยวาง การที่ท่านนั้นทะเลาะผิดใจกับคนในครอบครัว นั่นอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิด เรื่องใหญ่โตลุกลาม จนบานปลายในอนาคตได้ค่ะ หากชาวราศีเมษต้องการที่จะเสริมดวงชะตาของท่าน ควรที่จะไปไหว้พระประปาง หรือแม้แต่ตัวท่านนั้น ควรที่จะไปไหว้พระสักการะปิดทององค์พระประปาง ประจำวันเกิดของท่าน เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา เพื่อเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับสิ่งที่ ชาวราศีเมษที่จะไปไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ และทุกครั้งที่ท่านไหว้พระสวดมนต์ ท่านควรที่จะกรวดน้ำแผ่เมตตา อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เป็นการขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ในความเชื่อนั้น อุปสรรคต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นนั้น หากท่านกรวดน้ำแผ่เมตตา อุทิศบุญแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นทันตาเห็น สำหรับภาพรวม ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ภายในเดือนพฤศจิกายน ก็ถือว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างนั้น ค่อนข้างที่จะดีอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างเช่นกัน ที่ท่านนั้นไม่ควรที่จะมองข้าม ไม่ควรที่จะประมาท ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะคะ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น มันไม่ใช่เจาะจงดูดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวม แบบกว้างๆ ขอบคุณที่รับฟัง และอย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยคำว่าสาธุ3ครั้ง เพื่อให้ดวงการเงินการงานของท่านเปิด และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ ใบบัวบุญ channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ